สวัสดีค่ะทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราหมอเบญไพ่ออราเคิลค่ะ วันนี้เรามีเรื่องราวดวงชะตาของชาวราศีตุลในช่วงวันที่ 1 ถึงวันที่ 15 สิงหาคม 2568 มาฝากค่ะ ดวงชะตาของชาวราศีตุลในช่วงนี้จะเต็มไปด้วยโอกาสใหม่ๆ ที่จะเข้ามาท้าทายคุณอย่างเต็มที่ ทั้งในด้านการงาน การเงิน ความรัก และสุขภาพ หากคุณเตรียมตัวและใช้สติปัญญาของตัวเองอย่างดี คุณจะสามารถผ่านพ้นทุกๆ อุปสรรคได้ และก้าวไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ค่ะ ราศีตุลเป็นราศีที่มีความสมดุลในชีวิตสูง ชาวราศีนี้มักจะเป็นคนที่มีทักษะในการแก้ไขปัญหา มีความสามารถในการประนีประนอม และเข้าใจคนอื่นได้ดี แต่บางครั้งก็อาจรู้สึกสับสนในการตัดสินใจ เพราะต้องการให้ทุกอย่างเป็นไปในทางที่สมบูรณ์แบบ แต่ในช่วงนี้ การตัดสินใจที่เด็ดขาด และการปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์จะเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับคุณค่ะ เริ่มต้นที่ดวงการงานของชาวราศีตุลในช่วงวันที่ 1 ถึงวันที่ 15 สิงหาคม 2568 ค่ะ ช่วงนี้การงานของคุณจะเต็มไปด้วยโอกาสในการพัฒนา และการเปลี่ยนแปลงที่น่าสนใจค่ะ การทำงานของคุณจะเริ่มได้รับความสนใจจากผู้ใหญ่ในที่ทำงาน หรือหัวหน้างาน อาจมีการเสนอโปรเจกต์ใหม่ๆที่ท้าทายความสามารถของคุณให้ทำ การเปลี่ยนแปลงในตำแหน่งหรือหน้าที่การงานอาจเกิดขึ้นในช่วงนี้ ซึ่งสามารถนำมาซึ่งการเจริญเติบโตในอาชีพของคุณ ในบางช่วง คุณอาจจะต้องทำงานหลายอย่างในเวลาเดียวกัน หรือมีการรับผิดชอบเพิ่มขึ้นในระดับที่สูงขึ้น นั่นอาจทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยหรือเครียดจากความรับผิดชอบที่เพิ่มขึ้น แต่สิ่งสำคัญคือการไม่ย่อท้อค่ะ หากคุณมีความมุ่งมั่นในการทำงาน และสามารถจัดการเวลาของตัวเองได้ดี คุณจะสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพและนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ดี ในช่วงนี้คุณอาจจะได้เจอกับการตัดสินใจที่สำคัญเกี่ยวกับอนาคตในอาชีพการงานของคุณการตัดสินใจในเรื่องการเปลี่ยนแปลงงาน หรือการย้ายตำแหน่งอาจจะเกิดขึ้น ซึ่งก็ต้องใช้ความรอบคอบในการคิดและตัดสินใจค่ะ หากคุณยังไม่แน่ใจในการเลือกทางเลือกใด ทางที่ดีคือการพูดคุยกับคนที่คุณไว้วางใจ เช่น เพื่อนร่วมงานที่มีประสบการณ์ หรือครอบครัว ที่จะช่วยให้คุณได้เห็นมุมมองที่หลากหลาย และสามารถตัดสินใจได้อย่างมั่นใจมากขึ้น สิ่งที่คุณต้องระวังในช่วงนี้คือความเครียดค่ะ เนื่องจากการรับงานหลาย ๆ อย่างพร้อมกัน อาจทำให้คุณรู้สึกว่ามันมากเกินไป คุณจะต้องพยายามรักษาความสมดุลระหว่างการทำงานและการพักผ่อน และไม่ลืมให้ความสำคัญกับสุขภาพจิตของตัวเองค่ะสำหรับการเงินในช่วงวันที่ 1 ถึงวันที่ 15 สิงหาคม 2568 นี้ การเงินของคุณจะค่อนข้างดีค่ะ แต่ยังมีสิ่งที่คุณต้องระมัดระวังในเรื่องการใช้จ่ายค่ะ ในช่วงนี้คุณอาจได้รับผลตอบแทนจากการลงทุนที่คุณทำไว้ในอดีต หรืออาจได้รับเงินจากธุรกิจที่คุณกำลังทำอยู่ ความคืบหน้าในเรื่องการเงินจะเริ่มเห็นชัดเจนในช่วงนี้ แต่คุณก็ยังต้องระมัดระวังเรื่องการใช้จ่ายในเรื่องที่ไม่จำเป็น ในบางช่วง คุณอาจรู้สึกอยากซื้อสิ่งของที่ฟุ่มเฟือยจากความสำเร็จที่คุณได้รับมาแล้ว หรือการใช้จ่ายเพื่อทำให้ตัวเองมีความสุขหลังจากเหนื่อยล้าจากการทำงานหนักมาเป็นระยะเวลานาน แต่อย่าลืมว่าการวางแผนการเงิน และการออมเงินก็ยังเป็นสิ่งที่สำคัญค่ะ การกำหนดงบประมาณและติดตามการใช้จ่ายของตัวเองจะช่วยให้คุณรักษาสถานะทางการเงินที่มั่นคงได้ หากคุณกำลังพิจารณาการลงทุนในช่วงนี้ บอกเลยว่าโอกาสในการลงทุนที่ดีมีอยู่ค่ะ แต่อย่างไรก็ตาม ควรใช้เวลาในการศึกษาข้อมูลให้รอบคอบ และระมัดระวังการลงทุนในสิ่งที่คุณไม่เข้าใจ หรือไม่มีความรู้มากนัก เพราะบางครั้งการลงทุนที่ไม่ระมัดระวังอาจทำให้คุณเสียเงินไปได้สำหรับการขอสินเชื่อหรือการขยายกิจการ นี่เป็นช่วงเวลาที่ดีค่ะ หากคุณมีแผนการที่ชัดเจนและสามารถนำเสนอให้กับสถาบันการเงินได้ดี โอกาสในการได้รับการอนุมัติสินเชื่อหรือการสนับสนุนทางการเงินจะมีสูง มาที่ดวงความรักของชาวราศีตุลในช่วงนี้ค่ะ สำหรับคนที่มีคู่แล้ว ช่วงนี้ความสัมพันธ์ของคุณอาจต้องเจอกับการทดสอบจากความท้าทายในชีวิตประจำวันค่ะ การทำงานหนักหรือปัญหาต่างๆ อาจทำให้คุณรู้สึกเครียด และอาจส่งผลให้ความสัมพันธ์กับคนรักมีความตึงเครียดบ้างในบางช่วงเวลา สิ่งสำคัญคือการพูดคุยกันอย่างเปิดเผยและมีความเข้าใจซึ่งกันและกัน การสื่อสารที่ดีจะช่วยให้ความสัมพันธ์ของคุณกลับมาแข็งแกร่งขึ้นได้ค่ะ บางครั้งในความสัมพันธ์อาจเกิดปัญหาที่ทำให้คุณรู้สึกว่าทุกอย่างไม่เหมือนเดิม แต่ขอให้คุณมั่นใจว่า ด้วยความพยายามและการดูแลใส่ใจในกันและกัน ปัญหาที่เกิดขึ้นจะสามารถคลี่คลายได้ และคุณจะได้พบกับความรักที่แข็งแกร่งยิ่งขึ้นจากการเรียนรู้และเติบโตไปพร้อมกันค่ะสำหรับคนโสด ช่วงนี้อาจมีโอกาสในการพบกับคนใหม่ๆที่น่าสนใจค่ะ แต่ก็ต้องใช้เวลาในการทำความรู้จักให้ดี เนื่องจากบางครั้งความรู้สึกแรกอาจจะทำให้คุณตัดสินใจได้เร็วเกินไป แต่ในระยะยาวการตัดสินใจที่ดีในเรื่องความรักจะต้องใช้เวลาทำความเข้าใจกันอย่างลึกซึ้ง ถ้าคุณมีสติและรอบคอบในการตัดสินใจ จะทำให้คุณพบกับความรักที่แท้จริงในที่สุดค่ะ มาถึงเรื่องสุขภาพกันบ้างค่ะ ชาวราศีตุลในช่วงนี้จะต้องระมัดระวังเรื่องการพักผ่อนค่ะ เนื่องจากความเครียดจากการทำงานหนักและปัญหาต่างๆอาจส่งผลให้คุณรู้สึกเหนื่อยล้าและไม่สดชื่น ถ้าคุณไม่ได้ให้ความสำคัญกับการพักผ่อนที่เพียงพอ การออกกำลังกายเบาๆ เช่น การเดินหรือการทำโยคะ จะช่วยให้คุณรู้สึกดีขึ้นค่ะ นอกจากนี้ การดูแลสุขภาพจิตของตัวเองก็สำคัญไม่น้อย เพราะในบางช่วงคุณอาจจะรู้สึกเครียดจากการทำงานและการรับผิดชอบต่างๆ ดังนั้นการทำสมาธิหรือหาเวลาพักผ่อนจากกิจกรรมที่ชอบจะช่วยให้คุณผ่อนคลายได้ หากคุณรู้สึกอ่อนเพลียมากเกินไป อย่าลืมว่าการหยุดพักและให้เวลากับตัวเองจะทำให้ร่างกายและจิตใจของคุณฟื้นฟูได้เร็วขึ้นค่ะ การพักผ่อนอย่างเพียงพอเป็นสิ่งที่ช่วยให้คุณมีพลังในการทำงาน และการดูแลคนอื่นได้อย่างเต็มที่ค่ะ ดวงของชาวราศีตุลในช่วงวันที่ 1 ถึงวันที่ 15 สิงหาคม 2568 นี้ถือว่าเต็มไปด้วยความท้าทายและโอกาสใหม่ๆค่ะ หากคุณสามารถใช้ความสามารถในการจัดการสถานการณ์ที่เกิดขึ้นได้ดี คุณจะประสบความสำเร็จในทั้งด้านการงาน การเงิน ความรัก และสุขภาพ อย่าลืมให้ความสำคัญกับการดูแลตัวเองและการตัดสินใจอย่างรอบคอบ เพราะทุกการตัดสินใจจะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ค่ะ ขอบคุณที่รับชมดวงประจำช่วงวันที่ 1 ถึงวันที่ 15 สิงหาคม 2568 ของราศีตุลจาก หมอเบญไพ่ออราเคิลนะคะ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อไม่พลาดการดูดวงในครั้งถัดไปค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ